ล่าสุด ษิทราไม่กลัวถูกเจ๊บ้าบิ่น ฟ้องแจ้งความเท็จ คดีหวยสามสิบล้าน เชื่อเป็นยุทธวิธีก่อกวนสมาธิ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์ หรือเจ๊บ้าบิ่น พร้อมทนายความ ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ใช้สิทธิทางศาล ฟ้องกลับนายษิทราเบี้ยบังเกิด และร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ในข้อหาแจ้งความเท็จ กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ทนายความและเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ยอมรับว่า ตนเองไม่มีความกังวลแต่อย่างใด เพราะเป็นเรื่องที่เคยไปแจ้งดำเนินคดี ขายลอตเตอรี่เกินราคา และแม้ว่าเจ๊บ้าบิ่นจะอ้างว่าเป็นการใส่ความ หรือแจ้งความเท็จนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะเจ๊บ้าบิ่นก็ได้รับสารภาพว่ามีการขายเกินราคาจริง อีกทั้งยังถูกเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ส่วนตัวจึงมองว่า เป็นยุทธวิธีหนึ่งที่ต้องการรบกวนสมาธิ และมีเจตนาที่จะทำให้มีการนัดขึ้นศาลในวันเดียวกันกับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท ที่ตนเป็นทนายให้กับร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ตนรู้ดีว่าเป็นใคร ทั้งนี้ตนเองสามารถใช้สิทธิ์ในการเลื่อนวันที่เจ๊บ้าบิ่นฟ้องเอาไว้ได้ เพราะไม่สามารถแยกร่างไปพร้อมกันสองบัลลังก์ได้ ซึ่งการขอเลื่อนก็ไม่ใช่เป็นการเกรงกลัว และเชื่อว่าหลังจากนี้ฝ่ายตรงข้ามก็จะมีการก่อกวนมากยิ่งขึ้น แต่ก็จะไม่ทำให้ตัวเองเสียสมาธิได้อย่างแน่นอน เพราะหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ เจ๊บ้าบิ่น เดินหน้าฟ้องกลับทนายตั้ม หมวดจรูญ เตรียมเชิญพิธีกรดังเป็นพยาน เจ๊บ้าบิ่นเดินหน้าฟ้องกลับทนายตั้มหมวดจรูญ หลังอัยการการสั่งไม่ฟ้องคดีขายหวยเกินราคา เตรียมออกหมายเชิญพิธีกรชื่อดังมาเป็นพยาน จากกรณีนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาคู่กรณีร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญ ที่ฟ้องแยกเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวนหนึ่งชุดห้าใบ เป็นเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาท ที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศมากกว่าหนึ่งปี ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการทีมงานทนายประชาชน ทนายความส่วนตัวของร้อยตำรวจโทจรูญ ได้เข้าพบพันตำรวจตรีชัยวัชริศ สิงห์สัง สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี เพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์ หรือเจ๊บ้าบิ่น แม่ค้าลอตเตอรี่ พยานปากสำคัญของครูปรีชา ในคดีอาญาโดยแจ้งว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นางสาวรัตนาพร ได้ขายสลากกินแบ่ง หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวน ห้า ใบ ให้แก่ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ในราคา เจ็ดร้อย บาท ซึ่งเกินราคากว่าที่กฎหมายกำหนด และสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าว เป็นสลากในงวดที่ออกสลากรางวัลที่หนึ่ง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พนักงานอัยการจังหวัดกาญจนบุรี ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า กรณีดังกล่าว พนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี ได้มีการเปรียบปรับไปแล้ว ฉะนั้นตามกฎหมายถือว่าคดีอาญานี้ได้เสร็จสิ้นไปแล้ว จึงมีคำสั่งไม่ฟ้อง นางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์ หรือเจ๊บ้าบิ่นนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์ หรือเจ๊บ้าบิ่น พร้อมด้วย นายวชิระ ทานท่า ทนายความส่วนตัว ได้เดินทางมาใช้สิทธิทางศาล ในการฟ้องคดีอาญา นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน และร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล หรือหมวดจรูญ ในข้อหาแจ้งความเท็จ กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา โดยครูปรีชาไม่ได้เดินทางมาศาลด้วย ซึ่งใช้เวลายื่นฟ้องประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ โดยศาลได้รับฟ้องเป็นคดีหมายเลขดำที่ อ สี่สี่สองทับสองห้าหกสอง จากนั้นนายวชิระทานท่า ทนายความส่วนตัวของเจ๊บ้าบิ่น ได้ออกมาเปิดเผยว่า วันนี้เราพาเจ๊บ้าบิ่นมาใช้สิทธิทางศาล ในเรื่องของการที่มีบุคคลสองคน ใช้สิทธิในทางที่ไม่สุจริต เพื่อกลั่นแกล้งเจ๊บ้าบิ่น ให้ได้รับโทษทางอาญา โดยฟ้องในข้อหาแจ้งความเท็จ กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา ซึ่งบุคคลทั้งสองคือ ทนายรูปหล่อกับอดีตตำรวจ เพราะเมื่อเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่ถูกต้อง เจ๊บ้าบิ่นก็ต้องป้องกันสิทธิ์ของตนเอง ทั้งนี้เกิดจากการแจ้งความในเรื่องของการขายหวยเกินราคา ที่บุคคลทั้งสองได้ไปออกรายการโหนกระแส ซึ่งออกอากาศทางช่องสาม เป็นข้อความเท็จ และมีการมาแจ้งความกันเกิดขึ้น ดังนั้นจึงต้องรบกวนคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการดังกล่าว มาเป็นพยานให้กับทางเจ๊บ้าบิ่น ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คงจะต้องออกเป็นหมายศาลส่งไปให้กับคุณหนุ่มกรรชัย พิธีกรชื่อดัง ทั้งนี้วันนี้ศาลได้รับฟ้องเป็นคดีอาญาหมายเลขดำที่ อ สี่สี่สองทับสองห้าหกสอง และได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกา อย่างไรก็ตามหลังจากนี้เราจะได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด สำหรับผู้ที่มาทำการละเมิดสิทธิ์หรือกระทบสิทธิ์ของเจ๊บ้าบิ่น และเมื่อเราตรวจพบข้อเท็จจริงว่ามีใครที่ใช้สิทธิ์ที่ไม่สุจริต เราก็จะดำเนินการตามกฎหมาย โดยใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อป้องกันสิทธิ์ของเจ๊บ้าบิ่นต่อไปทั้งหมด รวมทั้งทางสื่อโซเชียลด้วย ขณะที่เจ๊บ้าบิ่นยังคงกล่าวยืนยันเหมือนเช่นเคยว่า ไม่ได้ขายลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับหมวดจรูญ แต่ขายให้กับครูปรีชาคนเดียวเท่านั้น ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ ความจริงก็คือความจริง สุดเหลือเชื่อครูปรีชา ถูกหวยอีกแล้ว เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่มีการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่า ที่เพจ เฟซบุ๊ก ของทนายวรยุทธ์บุญวงศ์ไสย ได้แจ้งข่าวว่า ลูกความผู้โด่งดังจากคดีหวยสามสิบล้าน อย่างครูปรีชาใคร่ครวญ ได้ถูกลอตเตอรี่งวดนี้อีกแล้ว โดยโพสต์ข้อความระบุว่า งวดนี้ครูปรีชาก็ถูกหวยอีกแล้ว ความจริงคือความจริง พร้อมแนบภาพถ่ายจำนวนสามภาพ ซึ่งปรากฏภาพสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งคุณครูปรีชาได้ถูกรางวัลหลายฉบับ โดยครูปรีชาถูกรางวัลไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โดยก่อนหน้านี้ครูปรีชายังถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วหลายงวด ได้เงินได้หลายแสนบาท เนื่องจากเป็นคนซื้อบ่อย และยังมีเลขเด็ดที่คิดขึ้นเองอยู่เสมอ ซึ่งส่วนมากครูปรีชามักจะซื้อสลากมาจากเจ๊บ้าบิ่น เจ๊พัด และเจ้เกียว เป็นประจำ แม้จะมีคดีหวย สามสิบ ล้าน ตนก็ยังเดินทางไปซื้อหวยกับแม่ค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่อย่างต่อเนื่อง และถูกหวยอยู่เป็นประจำ
ที่จะพูดให้ฟังเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกรณีพวก นักกฎหมายทนายความถ้าเป็นคนธรรมดาไม่น่าตำหนิไม่น่าด่าหรอกครับ บางคนเป็นนักกฎหมายบางคนเป็นทนายความกับ กับใช้วิชาชีพแล้วก็ ทำไม่ถูกไม่ควรนะครับในการที่จะบอกกับสังคมบอกกับประเทศบอกกับเยาวชนไทย บอกกับพี่น้องชาวไทยบอกกับเยาวชนของชาตินะครับให้เสพสื่อในทางที่ถูก ไม่ใช่ผิดนะครับดันไปกระทำตนเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีไปปาหี่สังคม ไป เรียกคนมาดูละครไปเรียกคนมาดูข่าวที่โคตรจะปัญญาอ่อนโคตรไร้สาระ นะครับ แต่ก็เป็นสาระขึ้นมาได้ให้คุณได้ระวังตัวได้ได้ระวังพิษภัยเล่ห์เหลี่ยมของ บรรดาสรรพวิธีหลายๆอย่างในกลโกงในกล ในกลการโดนหลอก แต่จริงๆแล้วครับไม่ใช่ครับ ทุกอย่างที่มันทำคือมันสนองสื่อสนองความมีเรตติ้งตัวเองให้ดังขึ้น สนองความให้เป็นที่รู้จัก สนองบอกว่าตัวเองเป็นคนดีอย่างนั้นฉันดีอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ สุดท้ายมันก็เป็นในการเรียกระดมคนเข้ามาดู ละครหลังข่าวที่นำเอาความเจ๊งพินาศของคนที่ ประพฤติตนตามครรลองตนพ่อค้าแม่ค้าธรรมดานี่แหละนะครับ สนองสื่อสนอง สื่อในทุนที่พยายามให้ไป เรียกแขกเข้ามาก่อนก่อนที่จะทำข่าวร่วมกันกับพวกบรรดาช่อง ข่าวที่ไร้จรรยาบรรณนะครับ สิ่งเหล่านี้พวกคุณรู้กันมาตั้งเยอะนะครับไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมพยายามจะบอกพวกคุณว่าพยายามให้มันรู้แล้วก็แยกแยะแล้วก็ก้าวออกมาอย่าไปโดนสะกดจิตหมู่ การโดนสะกดจิตหมู่เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยทะเลาะกันวิวาทกันในคอมเมนต์ที่ต่างกันเป็นคดีแตกความกันมาเยอะแยะมากมายแล้วเขาเหล่านั้นไปช่วยเหลือคุณหรือเปล่ามันก็เปล่าคุณก็ไปมีปัญหากันเองทั้งนั้นน่ะ คดีก็เยอะแยะเกิดขึ้นมากมาย เหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ผมต้องเกริ่นเพราะอะไรครับปัจจุบันเวลานี้ครับ เจ๊บ้าบิ่นครับเจ๊บ้าบิ่นนะฮะผมไม่ไม่รู้ว่าใครนะแต่เขาเรียกฉายาเจ๊บ้าบิ่น มีการฟ้องกับทนายดังครับ ฟ้องเรื่องจากอะไรครับก่อนหน้านี้คุณสังเกตอ่ะทนายบางคนนะครับทนายดังบางคนมีคดีความกับใครก็ไม่รู้หรือว่ากับผมหรือเปล่าหรือกับใครก็แล้วแต่ พอมีคดีความเกิดขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ โดนดำเนินคดีโดนดำเนินการทำระบบของกฎหมายแต่ตัวเองไม่กล้าหรอกครับไม่กล้ามาเป็นโจทยื่นฟ้องคดีกับใครเขาหรอก ตัวเองก็เป็นจำเลยไปครับจะแก้ต่างหรือจะวิ่งเต้นยังไงให้มีการสั่งฟ้องไม่ฟ้องหรือจะฟ้องเองแล้วไต่สวนแล้วจะเป็นยังไง มันก็ยังต้องโดนเป็นจำเลยครับ แต่ทุกวันนี้เวลามันจะฟ้องใครมันใช้ใครครับมันใช้ลูกความครับ มันใช้ลูกความมันน่ะในการที่จะไปบอกลูกความว่าให้ฟ้องอย่างนั้นนะเดี๋ยวผมเป็นทนายให้ฟ้องอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเป็นทนายให้ข้อเท็จจริงมันอย่างนี้ชนะอยู่แล้วครับ คนพวกนี้มักจะอะไรครับมักจะใช้ลูกความตัวเองเป็นเครื่องมือ หลายครั้งหลายทีแล้วที่ผมพยายามที่จะบอกว่าตามกฎหมายตามหลักมนุษยธรรมตามหลักครรลองตนเราสามารถที่จะคุยพูดจา เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะไปสอดคล้องด้วยหลักมนุษยธรรมได้ แต่อันนี้ก็จะเป็นประเภทแบบทั้งๆที่เป็นตัวเองนักกฎหมายหรือทนายความชื่อดังกับ พยายามทำไมครับ เอาลูกความตัวเองเนี่ยแหละครับไปเป็นลูกล่อลูกชน ไปเป็นคน ดำเนินการฟ้องตัวเองร่างให้ตัวเองฟ้องให้เป็นทนายให้คิดตังค์ปะล่ะ คิดเงินเขาไหมล่ะ นะครับช่วยเหลือเขาฟรีปะล่ะกระเป๋าครับข่าวออกมาโด่งดังเยอะแยะมากมายเดี๋ยวมันก็มีการสาวไส้กันคุณคอยดูเถอะ นะครับเงินหายไปห้าล้านนะไปจ่ายค่าทนายหรือเปล่าเงินหายไปห้าล้านที่โดนอายัดอยู่ที่เหลือแล้วไอ้บางส่วนที่ยังไม่เป็นคดีความแล้วพอเป็นคดีความแล้วเงินหายไปแล้วห้าล้านจะเอาอีกห้าล้านแล้วลุงไม่มีตังค์ให้เกิดเอา บ้านไปจำนองหรือเปล่าแล้วเอาเงินมาให้ทนายดังก่อนหรือเปล่าแล้วปัจจุบันนี้งานก็ยังไม่มีปัญหาอะไรที่ จะเห็นไปในแนวทางที่ดีอย่างที่ไปคาดหวังกับสื่อบอกกับลุงไว้อย่างเงี้ย แล้ววันนี้ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นทำให้ตัวเองเป็นไงครับ เป็นไงครับมีคดีเพิ่มขึ้นครับลูกความมันมีคดีเพิ่มขึ้นครับ เป็นไงล่ะแต่พอคุณเล่นกับคนที่ไม่ คนที่เขาเป็นเรื่องเป็นราวคนที่เขามีนักกฎหมายดูแลคนที่เขาใช้สิทธิมนุษยชนคนที่เขาใช้สิทธิทางกฎหมายได้ถูกต้อง เขาฟ้องกลับครับ เขาฟ้องกลับเลยครับแล้วเขาไม่ได้ฟ้องกลับแค่ใครครับ แค่ตัวลูกความที่มันไปหลอกเขามาที่มันไปพยายามไปปาหีเขามาเพื่อที่จะมีการฟ้องดำเนินคดีโดยใช้ลูกความตัวเองไปแอบฟ้องคนนู้นคนนี้เพื่อเอาสนองจิตใจตัวเอง อันเป็นคนที่แบบ ไม่มีมนุษยธรรมเป็นคนที่ไม่สมควรกระทำตนในแง่นักกฎหมายและทนายความที่ดี เกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้ตัวมันเองโดนฟ้องเองเพิ่มตัวมันเองเป็นทนายความที่ เจ๊บ้าบิ่นสมมุติ ผมสมมุติคนอื่นสมมุติมองเกมออกมึงเป็นตัวการในการที่ร่วมกันฟ้องเท็จหรือเปล่าหรือแจ้งความเท็จหรือเปล่าหรือเบิกความเท็จหรือเปล่าหรือกลั่นแกล้งผู้อื่นให้มี ให้มีคดีความทางอาญาหรือเปล่าร่วมกันกระทำการใดๆเกี่ยวกับคดีอาญาหรือเปล่า วันนี้ครับเกิดการบานปลายตรงที่ว่าเจ๊บ้าบิ่นเริ่มฟ้องคู่กรณีเพิ่มแล้วนะครับฟ้องกลับแล้วเพราะเนื่องจากเขาเนี่ยมีการ มีคำสั่งไม่ฟ้องจากอัยการนะครับเขาก็ใช้สิทธิตามกฎหมายครับอย่างที่ผมพยายามจะบอกพวกคุณก็คือว่าหลักการของกฎหมายมันมีการฟ้องได้อยู่สองอย่างนะครับ ร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องให้อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องโดยเราเป็นผู้เสียหายพอถึงเวลาเข้าชั้นศาลเราสามารถที่จะ ขออนุญาตไปเป็นโจทก์ร่วมได้นะครับกับอันต่อมาครับวันนี้คุณไม่มั่นใจกระบวนการยุติธรรมระดับระดับต้นทานกระบวนการเช่นตำรวจอัยการ คุณก็สามารถที่จะดำเนินการไปฟ้องร้องต่อศาลด้วยตนเองก็ได้ครับเราให้ศาลทำหน้าที่ไต่สวนมูลฟ้องแทนตำรวจแทนอัยการ ไต่สวนมูลฟ้องเลยครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นประทับรับฟ้องคนนั้นก็เป็นจำเลยคุณเลยล่ะ เนี่ยหลักการเหล่านี้ที่พวกคุณต้องทราบครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เองครับเกิดกระบวนการการสะท้อนกลับเช่น เจ๊บ้าบิ่นโดนกล่าวหาเจ๊บ้าบิ่นโดนเป็นผู้ถูกกล่าวหาเรื่องหวยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีประเด็นกันอยู่นะครับ พอไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจพนักงานสอบสวนสุดท้ายแล้วไม่มีการสั่งฟ้องครับเพราะมีความเห็นไม่ควรสั่งฟ้อง เจ๊บ้าบิ่นทำไงครับฟ้องกลับทันทีครับตามกระบวนการยุติธรรมแต่ถามว่าเจ๊บ้าบิ่นจะไปใช้สิทธิ์ร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนได้หรือไม่ได้ครับแต่ก็อย่างที่คุณรู้อ่ะอำนาจเขตการสอบสวนอำนาจเขตการสั่งคดีของตำรวจและอัยการถ้ามันอยู่ในพื้นที่เดียวกันคาบเกี่ยวในการที่ไม่แน่ใจว่าจะเล่น ระดับไหนได้บ้างมันจะถูกต้องตามกฎหมายหรือไปตามกระบวนการยุติธรรมได้หรือไม่ แล้วมันจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าในการที่เข้าไปอยู่ในสภอเดียวกันพื้นที่เดียวกันตำรวจซึ่งมันสามารถที่จะ วิ่งเต้นกันได้ไหมหรือร้องขอกันได้หรือเปล่า เกิดความไม่มั่นใจก็เลยเกิดการฟ้องเอง